ช่วงเวลาที่กำหนด
ชานเมืองที่สามห้าห้า
สำหรับรถจักรยานที่พับได้
กรุงเทพหัวลำโพงสถานีบ้านโป่ง
สามารถนำเข้าระบบได้ตลอดเวลาการให้บริการ และเพื่อความปลอดภัยโปรดปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สถานี
อันหน้ารับผู้โดยสารที่สถานีชุมทางตลิ่งชัน
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ Attention please.
ปลายทางบ้านโป่งให้บริการเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้น
Passengers are permitted to bring electronic bicycles into the train system on second wheels only. Phones and bicycles are permitted at all times.
แน่นทุกตู้
Please follow the instructions of the station staff.
โปรดทราบที่นี่สถานี
Thank you for using our service.
ชุมทาง ตลิ่งชัน ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุก
Attention please.
ท่านที่ ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าใน
In case of lost item, the fee must be charged as specified by the company.
โอกาสต่อไป การรถไฟ แห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีก
Thank you for using our service.
ขอบคุณค่ะ ขบวนรถธรรมดาที่สามห้าห้าได้ออกจากสถานีชุมทางตลิ่งชันไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายอยู่รถขึ้นรถสายสองขณะนี้สามารถลงจากสถานีสัญญาณระยะถัดไปค่ะ
ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าแปด น้ำตกธนบุรีกำลังเข้าสู่สถานีชุมทางตลิ่งชัน วันนี้ได้หัวรถจากอันต้อม สี่หนึ่งหนึ่งเก้าทำขบวน
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางตลิ่งชัน ประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ตามขบวนสองห้าสี่มาติดๆ ขบวนสองห้าแปดออกจากชุมทางตลิ่งชัน หยุดรับส่งผู้โดยสารป้ายอยู่รถบนละมาดป้ายรถกระลิ่นจรัญสนิทวงศ์ สถานีธนบุรีสถานีปลายทาง